สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแจกตัวเกมที่ผมเล่นอยู่นะครับก็มีคนขอมาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ใน YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นใน ดิสคอร์ด หรือว่าไม่ว่าจะเป็น ผู้คนต่างๆนะครับที่เห็นตัวเกมที่ผมเล่นแล้วนะครับก็มีแต่คนอยากได้นะครับเพราะผมลงหมดแล้วนะครับแต่ต้องขอบอกเลยนะครับว่าที่ผมเล่นอยู่นะครับไม่ได้ลงมอดภาพสวยนะครับแต่เพียงแค่เป็นการลงมอดรถนะครับเป็นการลงมอด รถต่างๆนะครับผมก็ มีแค่นั้นนะครับแล้วก็มี skin นะครับที่บางส่วนที่ผมลงไปแล้วนะครับแต่ไม่มีมอดภาพสวยใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเน้น ถ่ายรูปกับรถนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมนะครับได้มีการลงโปรแกรมต่างๆไว้เยอะมากนะครับผม ในตัวเกมของผมเนี่ยนะครับก็จะมีโปรแกรมการแต่งแมปนะครับมีโปรแกรม GGMM นะครับในการลงมอดรถนะครับลงมอดรถ แล้วก็จะมี ทั้งหมดเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรต่างๆนะครับก็มีครบทุกอย่างนะครับ มีทั้งโปรแกรมแต่งแมป Edit ตัวนี้นะครับผมก็มีนะครับผมแล้วก็ เอาง่ายๆนะครับมีทุกอย่างนะครับผมก็สามารถเอาไปแตกไฟล์แล้วก็เล่นได้เลยนะครับผมก็ ใครที่อยากเห็นนะครับ มอดรถต่างๆหรือว่า อยากเห็น skin ต่างๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับแต่ถ้า ไม่ต้องการอยากดูนะครับก็สามารถเอาตัวเกมนี้นะครับไปแตกไฟล์แล้วก็เข้าเล่นได้เลยนะครับผมก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับผมก็ จะเป็นการลงมอดต่างๆนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับบางคลิปก็อาจจะมีมอดที่ผมลงผสมอยู่ในคลิปด้วยนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็สามารถ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไป ให้ดูมอดคร่าวๆนะครับในเกมเลยนะครับ โอเคครับผมก็นี่นะครับเป็นตัวแรกนะครับก็จะเป็นรถตำรวจนะครับของเมือง LS นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับก็ใครที่อยากได้นะครับก็ไปแตกไฟล์เอาเองนะครับแตกไฟล์แล้วก็ เข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปลงมอด รถเสริมนะครับก็ใครที่อยากจะลงมอดรถต่างๆนะครับก็สามารถไปลงเสริมได้นะครับแต่ถ้าจะเป็นพวกรถซุปเปอร์คาร์แบบนี้นะครับก็ผมลงให้แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าจะใช้คำสั่งไม่ได้ก็ใช้คำสั่งได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับผม สักครู่นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับผม ผมยังไม่ได้เข้าเวรนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับผมแล้วก็จะมีมอดรถตัวนี้นะครับผมที่ ผมได้ลงไว้แล้วนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็น NRG นะครับผมเป็นมอดที่ผมลงไว้นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ขับได้ปกติเลยนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ถือว่าสวยงามนะครับผม เดี๋ยวผมขอรีรถก่อนละกันนะครับ อย่าเพิ่งรีนะครับ เพราะว่าคนเขายังไม่ขึ้นรถ แล้วก็จะมีอีก คันนึงนะครับผมที่ผมก็ลงไว้เหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็น คันนี้นะครับผม 521 หรือเปล่านะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยอยู่นะครับ ก็ใครที่อยากได้นะครับแตกไฟล์แล้วก็เอาไปเล่นได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ